สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผมมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับ บ่าวรุ่งลูกอีสาน Channel คือเก่าครับ หรือว่าบ่าวรุ่งแรงงานไทยในไต้หวันเนาะครับพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็มื้อเฮ็ดงานครับพี่น้องมื้อนี้ก็เที่ยงแล้วครับ บ่าวรุ่งไปกินข้าวพักกินข้าวครับพี่น้อง ไปติดตามรับชมกันนำกันเด้อว่ามีกับข้าวอหย่างเนี้ยครับผมไปกันเลย เบิ่งกับข้าวพี่น้อง กับข้าวแรงงานไทยในไต้หวันครับ น้ำซุปก็มีครับพี่น้อง ข้าวหม้อใหญ่ครับ
ห้องบ่าวรุ่งก็อยู่ชั้นสามครับพี่น้อง บ่าวรุ่งตักข้าวมาครับ กับตักกับข้าวมากินในห้องครับผม
ตักกับข้าวมาแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ อาหารไต้หวัน บ่แซ่บหรอกครับ เลยต้องตำบักหุ่งเพิ่ม ตำบักหุ่งกินเที่ยงเลยพี่น้อง บรรยากาศครับ ครัวแรงงานไทยในไต้หวัน จะประมาณนี้ ห้องพักบ่าวรุ่งก็อยู่ในโรงงานเลยเด้อพี่น้อง พักก็ขึ้นมากินข้าวเลยครับพี่น้องครับ กินข้าวแล้วก็พักผ่อนบ่ายโมงก็ลงงานต่อครับพี่น้องครับผม เป็นโรงงานครอบครัวครับ
จานหมดในกระปุกหมด
โอ้ย หอมหอม
จับหูก็ได้
ซั่วใส่น้ำบ่
โอ้ยขนมจีนแม่ก็เอามาเลย
นี่
อืมโอ้ เอาไปเดี๋ยวอีกถ้าก็ขนมจีน มันจะดูดน้ำ
ป๊าด อยากกินอ่ะ
แกงไม่พอ
แม่แดนกำลังตำบักหุ่ง เสร็จแล้วครับพี่น้อง
มันยังก็ละ โอ้มันสูงขึ้น
กับข้าวเที่ยงของเราแรงงานไทยในไต้หวันครับพี่น้อง มามาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องกะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับพี่น้องบ่าวลุงกะขึ้นมากินข้าวถึงห้องพักครับพี่น้องครับ แรงงานไทยในไต้หวันครับผม สำหรับคลิปนี้กะบ่าวลุงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เลยครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวลุงลูกอีสาน Channel นำเด้อ ครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าที่มีคลิปเอี่ยงดีๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกเก้าแล้วครับผม สวัสดีครับ